สวัสดีตอนเช้าครับ หรือ สบายดี นี่สดๆเลย
ปลาอะไรอ่ะ มัน ไม่เห็นว่าเหรอ
เรามาถึงกันแล้วนะครับ ตรงนี้คือจุดจำหน่ายตั๋ว รถไฟฟ้าราวจีนนะครับผมเนี่ยฮะป้าย
อากาศดีมากเลย
แม่เจ้า
โมลมร้อน
ร้อนมากอ่ะ
นี่เรากำลังจะแว้นไปที่รถไฟฟ้า
กำลังจะแวะมาที่รถไฟฟ้า
อีก8 กิโลเราก็จะถึงแล้วแต่เรา
ที่สถานีรถไฟนะครับเป็นสถานีรถไฟฟ้าที่จะไปมุ่งหน้าไปหลวงพระบางนะครับ
มันเปิดใหม่
แล้วก็มุ่งหน้าไปแขวงบ่อเต็นข้ามไปหน่อยก็คือประเทศจีนนะครับ
มันไม่มีเนื้อเปื่อยหรอ
มาแล้วนะครับกับเฝอเนื้อวัวนะครับผมที่สปป.ลาวนะครับ ของแท้นะครับตามแบบฉบับชามใหญ่มาก สวัสดีตอนเช้าครับ หรือ สบายดี สบายดีครับ สบายดีทุกคนครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่สปป.ลาวนะครับ อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ เป็นเมืองหลวงครับผม อยู่ที่โรงแรม V Hotel ครับผม คืนละ 400 บาท ถ้าเป็นเงินกีบจะอยู่ประมาณ 190,000 กีบนะครับผม มื้อเช้าก็จะเป็น breakfast เป็นง่ายๆครับผม เป็นไข่นะฮะ แล้วก็แยม นี่ครับ แยมก็จะมีให้ เดี๋ยวให้ลูกชายไปปิ้งขนมปังมานะครับ
ต้องไปเอาขนมปังมา
นี่ครับผมวิซ่านะครับ บ๊ายบาย <laughs> แขกยังไม่เยอะนะครับ เพราะว่าตัวลาวเองเนี่ยเพิ่งเปิดให้อนุญาตให้คนไทยเข้ามาวันแรกนะครับผม ด่านไทยก็เพิ่งเปิดวันแรกนะครับ พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกที่ทุกแขนงนะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ในลาวยังมีอะไรใหม่ๆให้ไปเที่ยวดูโดยแบบไม่ยาก เพราะว่า 1 มีรถไฟฟ้าจากนครหลวงเวียงจันทร์ไปถึงหลวงพระบางเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะไปถ่ายรีวิวให้ทุกท่านได้ดูนะครับผม การไปสถานีรถไฟฟ้านะครับ เพราะว่าในการซื้อตั๋วเนี่ยเราต้องไปซื้อและจองวันเวลาก่อนนะครับ พอได้ตั๋วเสร็จปุ๊บมี ticket แล้วเนี่ยเราค่อยไปขึ้นรถไฟฟ้านี่ครับผมกับ breakfast ตอนเช้าก็จะเป็นอาหารง่ายๆครับ เป็นไข่นะฮะเป็นไข่ นี่ครับเป็นไข่ แล้วก็มีผลไม้นะครับผม ผลไม้ นี่เยอะแยะมากมายเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองรับประทานกันนะครับ จืด ต้องปรุง ฝากนะครับถ้าใครจะมา ย้ำให้เอาเงินแลกเป็นเงินกีบก่อนนะครับ ช่วงนี้คุ้มมากเลย ห้องอาหารดีครับห้องอาหารโดยรวมดีครับตกแต่งดี นะครับแต่ก็จะมีเก่าทรุดโทรมบ้างนะครับเพราะว่าปิดโควิดมานานนะครับผม การบริการก็ดีเหมือนเดิมนะครับ ผลไม้ก็มีให้นะฮะ โอเคครับ เช้านี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูตลาดเช้านะครับผมที่ตรงแถวแถวบขส.หรือ bus station ในตัวเมือง เวียงจันทร์นะครับผมจะไปเดินเล่นตลาดเช้าของ อาหาร ของขายนะครับพ่อค้าแม่ค้าจับจ่ายใช้สอยเป็นยังไงเศรษฐกิจนะครับเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันโอเคมาแล้วที่ตลาดเช้านะครับผมตลาดเช้าไปทางเข้าจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
ตลาดเช้า ไปแว้นไป้
ขางหน้าเราก็จะเป็นจุดจอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็จะมีตลาดเอาอุ้ย
ตลาดอยู่ทางขวา
ตกใจเลย
น้ำพุ่ง
ปัดไฟก่อนเด้อ
เราก็จะมีคน
ออกค่าเชื้อ
เอาใช่ฉีดน้ำ
ไปแล้ว
นี่ตลาดทำใหม่แล้วโอ้โหเทปูนหมดเลยแต่เป็นพื้นดินอยู่เลย
นี่ ใช่ป่ะแต่ก่อนเป็นพื้นดินเนาะ
ใช่ใช่ ตลาดเช้า ตลาดเช้า นี่ไง ไปทางนั้นอ่ะ ที่ขายของ ซื้อของ
อ๋อนี่ทำเป็นหมาดอันนี้ข้างเป็นห้าง
ตลาดก็จะเป็นทั่วไปนะคะ ก็จะมีขายผลไม้ เหมือนบ้านเราแหละมีคนมาซื้อของ ซื้อขายของเหมือนบ้านเรา อันนี้ก็จะเป็นโซนพวกผัก เขาจะเหมือนบ้านเรา
ไปกันครับ ตลาดมีการจัดสรรตามระบบใหม่นะครับผม ก็ให้ประชาชนของคนในประเทศเนี่ยมาขายของกันแบบว่ามีหลังคาด้วยเห็นไหม มีหลังคาด้วยมีหลังคาด้วย
ใช่เขาทำใหม่
มีหลังคาข้างบนด้วยเห็นไหม
แถวนี้ก็จะเป็นของสด
ของสดนู่นของสดของสด
มีไก่เนาะ
โอ้ นี่เป็นพวกปลาต้ม
ปลาต้ม ไข่
ปลาต้มนู่นนู่นนู่นดูปลา หัวปลาจีน
อืม โอ้โห
นี่สดๆเลย จะเป็นตลาดที่ทำใหม่นะครับแต่ก่อนจะเป็นดินหมดเลย
ใช่
ตอนนี้ก็ทำใหม่แล้วนะฮะ
อืม ไก่เยอะมากเลยไก่
โอ้ไก่เพียบเลย
ไม่เหมือนบ้านเรา
โอ้โห เยอะเลย จ้าจ้าจ้า
ไก่มาจากบ้านเรา
จ้า
เขาบอกไก่มาจากไทย
นี่ปลาน้ำโขงปลาเนื้ออ่อนน่ากินมากโอ้โห
โอ้โห มากเลย น่ากินนะ
นี่ปลาเนื้ออ่อนปลาเนื้ออ่อนตัวใหญ่ตัวใหญ่แท้
ตกปาก
ปลานิลก็มีนะโอ้โหตัวใหญ่มากอ่ะ จัมโบ้เนี่ย บอกครับผม <laughs> ขอบคุณหลายครับนี่ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากก็หมดแล้วนะครับแล้วก็จะมีรถมารอรับของนะครับจากพ่อค้าแม่ค้าที่มาจับจ่ายใช้สอยซื้อไปเปิดร้านอาหารซื้อไปทำกินนะฮะ มีให้บริการ ที่นี่ดีครับเขาสร้างใหม่ มีหลังคาเรียบร้อยเลยฝนตกไม่เป็นไร ผักสดๆเยอะ
นี่เขาก็จะปลูกเองเนาะ
ผักน่าจะมาจากในประเทศนะครับ นู่น กิโลละนี่เห็นไหม
พันกีบ
ราคากิโลกรัมละ 14,000 กีบหรือ 14,000 นะฮะ ตรงนี้นะครับ เรามาถึงกันแล้วนะครับ ตรงนี้คือจุดจำหน่ายตั๋ว รถไฟฟ้าลาวจีนนะครับผมเนี่ยฮะป้าย เนี่ยแต่คนลาวเขาเรียกกันจุดจำหน่ายปี้นะฮะ บริษัทรถไฟลาวจีนนะครับนี่ครับรูป ด้านหลังเรา ทุกท่านที่มาที่นครหลวงเวียงจันทร์เนี่ยเพื่อที่จะขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยมาซื้อตั๋วได้ที่นี่เลยนะครับที่รถไฟฟ้าลาวจีน
แต่
นะฮะจะไปหลวงพระบางจะไปวังเวียงใช้เวลาเดินทางไม่นานครับแป๊บเดียวเองก็ถึงแล้วมาซื้อตั๋วที่นี่ เวลาเปิดทำการซื้อตั๋วเนี่ยจะอยู่ 10 โมงถึงเที่ยงนะครับและบ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับ
เที่ยงเที่ยง30ถึง
เที่ยง 30 นาทีถึงบ่าย 15:30 นาทีนะครับผมซื้อได้ที่นี่เลยนะฮะเราเจอแล้วที่จำหน่ายตั๋ว รถไฟฟ้าลาวจีน นั่นหมายความว่า ทุกคนไปจีนได้ง่ายๆเพียงขึ้นรถไฟฟ้าจากที่ลาวนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกัน โอเคครับไป รถไฟฟ้าเนี่ยเขาให้ไปไหนบ้างนะพี่
ไป
รถไฟฟ้า
วังเวียง
วังเวียงหลวงพระบางหลวงน้ำทาอุดมไซ
รถไฟฟ้า วังเวียง
อ๋อ
หลวงน้ำทาอุดมชัย
บ่อแก้ว
บ่อแก้ว
วังเวียงหลวงน้ำทา
บ่อเต็นบ่อแก้ว
อ๋อ บ่อเต็นบ่อแก้วโอ้ก็ชายแดนจีนเลยเนาะ
ใช่ ฮอดชายแดนจีนเลย
ออก 12 ปันนาเลย
ถ้าไปวังเวียงนี่เท่าไหร่คะ
ก็แล้วแต่ปีรถไฟแล้ว
อ๋อ
เรา
แต่ราคาไป
ต้องซื้อปี้ตรงนี้อย่างเดียวเหรอหรือว่าไปซื้อปี้ที่
ชื่ออยู่นู่นก็ได้
อ๋อซื้อ
ซื้ออยู่สถานีก็ได้
สถานีเลย
คันน้องซื้ออยู่นี่หัน3 วันจังได้ไป
อ๋อเหรออ๋อเหมือนนัดหมายก่อน
คันเจ้าซื้ออยู่พุ่นนั้น
ซื้ออยู่นู่นแล้วไปเลย
ซื้ออยู่นู่นก็ไปเลยอ๋อ
มัน มีเขาเจ้าขายวันนี้เลย ตอนเช้านะไหม
อ่า
ตอนสวยพี่ก็ออกเลย
อ๋อ
หรือว่าตอนแรงพี่ก็ออกเลย
อ๋อครับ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 
หรือว่าพี่จะจองไว้3 วันจึงไปก็ได้คือกัน
อ๋อถ้ามาซื้อตรงเนี้ยก็คือ3 วัน
3 วัน
โอเค ที่
แต่จะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย
สถานีรถไฟ
สถานีรถไฟอย่างเดียว
จะได้ ครับ
คอยจะกิฟ
คิดน้ำเพลินคนละจะกีบ
แล้วก็3 คนนั่นแหละ
3 คน 3 คนไล่รวมเลย
ได้รวม
มีแต่ไปอย่างเดียว เพิ่นจะกลับเอง
มีจะไป
ครับครับ
150,000
อ๋อ 150,000
คนละ 50,000 กีบ
ครับคนละ50,000เนาะ
ครับ
ไม่แพงนะคนละ 50,000 นะเพราะว่า 21 หลัก
เข้าใจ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  ครับครับก็ไกล
น้ำมันแพง
ครับเข้าใจไกลหลายเติบอยู่
ที่ลาว
ไปเดี๋ยวเราไปขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวกันก่อน
เดี๋ยวค่อยมาเนาะ
เดี๋ยวค่อยว่าตอนนี้อากาศเป็นไงครับอากาศดีไหม
อ่ะ หนูเหยียบให้เจ้าของลง อากาศดีมากเลย
แม่เจ้า
โมลมมันร้อน
ร้อนมากอ่ะ
นี่เรากำลังจะแว้นไปที่รถไฟฟ้า
กำลังจะแวะมาที่รถไฟฟ้า
อีก8 กิโลเราก็จะถึงแล้วแต่เราติดรถเขามาเติมน้ำมัน
ใช่เราหาช่องไปยังไม่เจอเลยช่องนี้อ่ะ
ระวังระวังระวังรถเข้าไป โอ้ย
แม่ขากูจะล้มไหม
นี่ไงทุกคนจะไปเข้าปั๊มข้างหน้านู่น
อ๋อ
ข้างหน้ามีปั๊มขวามือปั๊ม
สบายดีไอ้ ร้อนมาก ต้องบอกฮ้อนนะฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เดี๋ยวเราก็ได้เลี้ยวขวาแล้วอีกนิดเดียว ไอ้หมอน
ไปงี้ว่ะเว้ย
แต่เราเติมน้ำมันมาแล้วนี่ไงปั๊มน้ำมันอยู่ขวามือเพื่อนๆ แต่น่าจะไม่มีน้ำมัน
อ้าวรถชนตูดกันอีก โอ้ย
ปั๊มนี้น้ำมันหมดนะปิดไปแล้ว
ปิดไปแล้วครับท่านหนึ่งปิดไปแล้วปิดไปแล้วหนึ่ง
ปิดไปแล้วปิดไปแล้ว ไม่มีน้ำมันให้เติม
รถตามตูดกันเมื่อกี้
คนก็แห่กันออกมาไปเติมน้ำมันกัน
ใช่ร้อนแค่ไหนก็ต้องไป
ใช่
อันนั้นมันหมดแล้ว
น้ำมันหมดแล้วฝั่งโน้นน้ำมันหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ต้องจอดข้างทางแล้ว
หมดแล้วต้องจอดแล้ว หมดนะเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นมากเลยครับวันนี้มาทำคอนเทนต์ที่สปป.ลาว ประเทศลาวอยู่ในเขตของเวียงจันทร์นะฮะ
เวียง จันทร์
คือผมบอกคำเดียวว่าตอนนี้อุณหภูมิน่าจะเกิน40
ไม่มีรูแล้ว จะถึงแล้วนั่น
นู่นครับสถานีรถไฟฟ้าที่จะไปประเทศจีนนะครับ
วันนี้เราแว้นกันมา
นี่เราขับมอเตอร์ไซค์กันมาโอ้โห น้ำมันก็จะหมด
แต่เติมมาแล้ว
แต่เติมมาแล้วเต็มถังเลยนะครับนี่ครับผมนี่ครับ
ใหม่มาเส้นนี้
ถนนใหม่มากไม่มีวิ่งเลย โอ้ไปจีนนะตรงนี้ได้เลยอ่ะ แม่เจ้าภูเขาหิมะมังกรหยกขึ้นจากตรงนี้แหละนี่ไงนี่ไงรถไฟฟ้า โอ้ไม่ใช่หลังคา
นี่ไง
หามอไซค์จอดก่อนนะมอไซค์มองอยู่ มอไซค์จอดแล้ว นู่นนู่นว่ามอไซค์จอด นู้นใกล้ฝาไหมจอด นี่อ่ะ อ๋อจอดคลุมผ้าไว้อย่างนี้เลยแล้วก็
น่าจะนานอยู่นะ
ไปจีนกัน เดี๋ยวเราพาวิต้าไปหากวนอู
อันนี้เราแว้น
ที่ปิดปากสแตนบาย
ที่ติดตายสแตนบาร์ แต่อยากไปจีนเร็วๆอ่ะแม่
พาสปอร์ตไม่ได้เอามา ดูเงียบๆนะแต่ว่ามันไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมา แล้วคนลาวก็ไม่ค่อยมาขึ้นเท่าไหร่
ที่สถานีรถไฟนะครับเป็นสถานีรถไฟฟ้าที่จะไปมุ่งหน้าไปหลวงพระบางนะครับแล้วก็มุ่งหน้าไปแขวงบ่อเต็นข้ามไปหน่อยก็คือประเทศจีนนะครับผม
มันเปิดใหม่
นี่นะครับถึงแล้วนะฮะยิ่งใหญ่มากนะครับ ตอนนี้ประเทศเพิ่งเริ่มเปิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเรามา survey แล้วมาดูดินแดนก่อนนะครับว่า ซื้อตั๋วยังไงออกกี่โมงไปแบบไหนนะครับ ใครต้องการข้อมูลสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมเดี๋ยวผมและทีมงานจะไปตอบให้นะครับไปกันครับเราไปดูนะ
เขาบอกว่าขายปี้ตรงนี้ทำไมไม่เปิดไม่รู้
เข้าด้านไหนอะฮะ อ๋อ เขาเปิดเป็นรอบแล้วไอ้
ตอนนี้มันปิดอยู่
อืม
ฉะนั้นเราหาอะไรกินแถวนี้กันก่อน
เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวดู
ตรงนี้ซื้อตั๋วนะคะแล้วก็เข้าไปข้างใน
อ๋อธรรมดาตามตีไป100,000กลมๆ100,000แล้วก็ธรรมดานี่คือวิ่งช้าเหรอหรือยังไง อ๋อที่นั่งธรรมดาถ้าเราเป็นที่นั่งดีล่ะ
ที่ดังดีนี่จะเปลี่ยนไปนะ หรือว่า200,000ไป
อ๋อ200,000ปลาย อ๋อ
อ๋อ
ขาเดียวขาเดียว
ที่นี่นะที่นอนดี
นี่นะคะ
อ๋อนี่นะฮะ
เขาจะมีราคาบอกไว้อยู่
นี่เลยนี่เลยโอ้โห อ๋อนี่เจ้ามารอซื้อตั๋วแล้วฮะซื้อฟรีเนาะ
ไป
คอยมันจะใครมาถ่าย
อันนี้เขาจะบอก
นี่ ไว้ก่อน
รอบเวลาว่าเวลาเท่าไหร่
เดี๋ยวเจ้ามือถือถ่ายก่อน
ออกเท่าไหร่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่
เที่ยว4 โมง
ถ่ายไว้ให้หมดเลยอะไร
บ่ได้เชื่อกระเจ้าอย่างบ่ค่ายเชื่อเดี๋ยวนี้นะ
แล้วก็ เขาจะบอกว่าไปที่ไหนมั่งเวียงจันทร์
แล้วเจ้าซื้อปี้เนี่ยเจ้าต้องอ๋อซ้ำนั้นนะ
โพนโฮง ก็เป็นราคาเงินกีบ
โอ้
นี่ไงไปเมืองชัยชั้นหนึ่ง400,000
โอ้
ถ้าชั้นสอง
เที่ยว7 โมงไปแล้ว
เมื
200,000 ถ้าอันนี้น่าจะพิเศษนะเนี่ย
องสัอืม
อันแรกเนี่ย
อืม
พิเศษเลยเนี่ย 800,000นะ
โอ้โห
เนี่ยบ่อเต็นได้ล้านหนึ่ง
อืม
นายไปจีนนะแม่
เวียงจันทร์ไปบ่อเต็นนี่ไงเนี่ย
นี่ไงเขาเขียนนี่ไงเขาเขียนรถไฟฟ้าธรรมดาเนี่ยธรรมดาตรงนี้ธรรมดา นะธรรมดาธรรมดา
ใช่ข้างล่างนี้เป็นรถไฟฟ้าธรรมดา
เอ
แล้วข้างบนอ่ะ
อ
ข้างล่างนี้แบบเป็นแบบด่วน
อืมนี่ไงรถไฟด่วนนี่ไงวิ่ง
นี่ไง
อ๋อ
แบบด่วนเลย
แล้วไปจีนอ่ะนายไปจีน
ก็ไปที่บ่อเต็นนี่ไง
บ่อเต็งคือจีน
ถูกต้อง
หน้าด่านจีน
ถูกต้อง
ใช่
เนี่ยเราไปที่ด่านเสร็จแล้วก็ข้ามไปปุ๊บแล้วก็ไปขึ้นรถไฟฟ้าที่นู่นต่อ ซึ่งรถไฟฟ้าเข้ามารอแล้วใช้เงินเท่าไหร่
อ่า
นั่งด่วนโดนไป200,000ตรงกลมๆคือ250,000
อันนี้นั่งธรรมดา
อ๋อธรรมดาเนาะ
ธรรมดา ถ้านั่งด่วนโดนไปล้านหนึ่ง990,000
อ๋อเท่าตัวเลยนี่
อืม
อุ้ยเกินเลยนี่
ใช่เพราะว่ามันด่วนอันนี้ชั้นพิเศษไง แต่ถ้าเราลงมาอีกหน่อยก็ชั้นหนึ่ง
อืม อ
ถ้าลงต่ำมาอีกหน่อยก็ชั้นสองก็แค่300,000
ืม อืม
แล้วแต่เราจะเลือก
เข้าใจละ
มันไม่มีเนื้อเปื่อยหรอ
มาแล้วนะครับกับเฝอเนื้อวัวนะครับผมที่สปป.ลาวนะครับของแท้นะครับตามแบบฉบับชามใหญ่มากนี่นะฮะ ชามใหญ่มากเลยร้อนๆเลยฮะก็จะมีเครื่องเคียงนะครับเป็นน้ำจิ้มนะฮะน้ำจิ้มกับผักนี่ฮะ มีมะนาว
มีผักให้ มีผักให้คนละเซตละเซต
เราบีบมะนาวใส่ปาก
ละเซตละเซต
ผักที่ให้มาใส่ลงไปให้หมดเลย นี่สดๆน่ากินมาก แล้วก็ใส่เติมพริกนิดนึง
มีเครื่องปรุงให้ เฝอเนื้อวัว มีลูกชิ้นด้วย เส้นเขาจะเป็นเส้นเหมือนสดนะไม่เหมือนที่ไทยที่ไทยจะเป็นเส้นเหนียวๆอันนี้เส้นจะนุ่ม
ที่นี่เป็นเหมือนเส้นสด
เส้นนุ่ม
ของแท้ แท้ๆเลย
ขอตัวกินก่อนเนาะมื้อเที่ยงเนาะ
โอเค
วันที่สองวันนี้วันที่สองของเรา
วันนี้วันที่2แล้วนะครับ
วันกลับบ้าน
กับเมนูนะฮะมื้อเที่ยงเป็นเฝอเนื้อวัวน่ากินมากนะครับผมแซ่บอีหลีเลยฮะ
เออเนื้อ ขอตัวไป รับประทานก่อนหรือไม่ก็แดก
ครับผมบ๊ายบาย